พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าแกะ เป็นหนึ่งในเบญจภาคีของประเทศไทย พระนี้ออกจากกุมา กว่า100 ปีเป็นที่แน่นอน ผู้ครอบครองพระนี้แต่ดั้งเดิม ไม่ต่ำกว่า3 ชั่วอายุคน พระนี้ เป็นพระที่ทรงฤทธานุภาพสูงส่ง เป็นที่กล่าวขานมาเป็นเวลายาวนาน กล้องนี้ถ่ายทำด้วยกล้อง โทรศัพท์ 6x เท่านั้น ในยุคสมัยนี้ วิชาการก้าวล้ำ สามารถ ใช้กล้องดิจิตอล 1000x ตรวจสอบเนื้อที่ปรากฏ เพราะว่า วัสดุศาสตร์ที่แท้จริง สามารถตรวจสอบได้อย่างง่ายดาย พระนี้ ขึ้นชื่อลือช้าของแผ่นดิน ทางด้านหลัง ล้วนเป็น พระดั้งเดิมที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานใดๆ คราวนี้มาขยายได้แค่6 เท่า ของความเป็นจริงของพระ และกล้องโทรศัพท์เท่านั้น สิ่งที่เห็น เป็นสิ่งที่ปรากฏ ขอบนี้คือขอบข้างของเนื้อพระที่แท้จริง ในการตรวจสอบในยุคสมัยนี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัย สมาคมหลอยถ้วย หรือผู้อื่นใดที่ด้อยสติปัญญาปรากฏอย่างเด่นชัด การใช้ไฮเทคโนโลยีสำหรับ Engineering Design Instrument นั้นเป็นเรื่องง่ายได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง คือความเป็นจริง ต้องเรียนรู้ด้วยตนเอง ได้ข้ามสติปัญญาของคนขายพระที่กล่าวขานในแผ่นดิน อย่าลืม ในทางวิศวกรรมศาสตร์สามารถค้นหาความจริงได้อย่างง่ายดาย เหนือล้ำกว่า พวกที่ค้าขายพระนัก ทุกสิ่งทุกอย่าง ปรากฏ เรียนรู้ด้วยตนเอง พระนี้ มีพลังพุทธานุภาพที่สูงล้ำ อย่าลืม นี่ คือผงสุพรรณองค์หนึ่งเท่านั้น พระ ไม่เคยสร้าง เป็นพระกรุแล้ว พิมพ์เดียวอย่างเดียว แบบเดียว พระนั้น สร้าง หลายแบบหลายพิมพ์หลายเนื้อแต่สร้าง บรรจุกรุในวาระเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น หนีไม่พ้นความจริง ด้วยพลังพุทธานุภาพ สภาพ Physical Phenomena ของพระนั้น ง่ายดายมากในการเรียนรู้ นี่คือ มรดกตกทอด แห่งกาลเวลา ทุกสิ่งทุกอย่าง หนีไม่พ้นหลักวิชาการ ทางวิศวกรรมศาสตร์ขั้นพื้นฐานเท่านั้น ส่วนอื่นใดนอกจากนั้น เรียกว่า ขนมขนมที่เรียนรู้มานานแสนนาน <laughs> พระแท้ไม่เคย เสนอขาย พระแท้ไม่เคยขายได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง หนีไม่พ้นความเป็นจริง ทางวิทยาศาสตร์ชั้นสูง อย่าลืม การทดลองวิทยาศาสตร์ ทางวิศวกรรมศาสตร์ ผ่านกระบวนการมากมายมา ขั้นที่หนึ่งกว่าจะจบ กว่าจะต่อไปข้างหน้า ทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านการเรียนรู้มามากมาย มาเจอกับพวกที่ค้าขายพระแล้ว หัวเราะจัง ฮ่าฮ่าฮ่า ไข่นกไข่ โดนต้มกันเปื่อยเป็นแถบแถบ ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าลืม พระแท้ มีอะไรพิเศษมากมายเหนือล้ำกว่า สมาคมเลยไทยจริงๆ พระนี้ เป็นหนึ่ง ในเบญจภาคี ไม่มีความจำเป็นอะไร ที่จะไปต้องหลอกลวง พลังพุทธานุภาพ แต่ห่างไกลก็สามารถเรียกให้ปรากฏ นั่นคือความสนุกสนานเสียมากกว่า <laughs> นี่คือผงสุพรรณ เป็นหนึ่งในเบ็ญจะภาคีของประเทศไทย